สำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาดูการ์ดกับดัก สอง ใบที่ถูกแบนกันครับ ซึ่ง สอง ใบเนี่ยมันจะมีความเกี่ยวข้องกับการ burn Life Point อะนะ ใบแรกก็คือ Life Equalizer อีกใบก็คือ Magical Explosion อืมเรามาดูตัวแรกก่อน ไอ้ Life Equalizer เนี่ย อันนี้เป็น normal trap card ครับ ที่บอกว่าจะ activate ตัวมันได้ก็ต่อเมื่อความแตกต่างระหว่าง Life Point พลังชีวิตของทั้งสองฝั่งน่ะมีเท่ากับ แปดพัน หรือว่ามากกว่า อ่ะก็สมมุติว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีพลังชีวิตอยู่ เก้าพัน แบบเนี้ยเนาะแล้วคุณเหลืออยู่พันเดียวอ่ะคุณก็สามารถเปิดใบนี้ได้ เพราะว่ามันต่างกัน แปดพัน แล้วอ่ะแล้วทีนี้พอเปิดใช้งานใบนี้ปั๊บมันก็จะทำการปรับตัวพลังชีวิตของทั้งสองฝั่งน่ะให้กลายเป็น สามพัน เท่ากันทั้งคู่ครับเออมันก็มีการใช้งานใน deck แบบ deck burn นะครับ deck burn คือ deck ประเภทที่จะใช้พวกผลของการ์ดน่ะในการยิง damage ในการเผาหน้าของฝั่งตรงข้ามโดยตรง แทนการโจมตีแทนการใช้ win con ประเภทอื่นในการชนะเกมอะเนาะอืมแล้วตัวใบเนี่ยหน้าที่ของมันใน deck burn ก็คือคอยปรับตัว Life Point ของฝั่งตรงข้าม ให้มันเข้าระยะ lethal ของตัว deck burn ให้มันง่ายขึ้นน่ะส่วนตัว Magical Explosion เนี่ยอันนี้ก็เป็น normal trap card เหมือนกันครับที่บอกว่าจะ activate ได้ก็ต่อเมื่อคุณไม่มีการ์ดบนมืออ่าก็คือมือเป็นศูนย์แบบเนี้ยเนาะแล้วพอเปิดใช้งานปั๊บมันจะทำการยิง สองร้อย damage ใส่หน้าของฝั่งตรงข้าม ต่อจำนวน spell card ที่อยู่ในสุสานของคุณอ่าก็สมมุติว่าในหลุมของคุณเนี่ยมี spell อยู่ สามสิบ ใบ สามสิบคูณสองร้อย มันก็กลายเป็น หกพัน ใช่ปะอ่าแล้วถ้าเกิดว่ามี ห้าสิบ มันก็จะกลายเป็น หมื่น เนาะอ่าห้าสิบคูณสองร้อย เป็น หมื่น เนาะเออโอเค มันก็เป็นการที่ burn ได้แรงมากๆครับ ถ้าเกิดว่าคุณปั๊มหลุมให้มี spell ได้เยอะๆเออส่วนเงื่อนไขในการ activation ของมันที่คุณต้องไม่มีมือเนี่ยเออมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นครับเออมันเป็นเงื่อนไขที่เราสามารถใช้การ์ดแบบ Into the Void เนี่ยในการทำให้มันติดได้อะเนาะเออ Into the Void เนี่ยมันก็เป็นการ์ดที่บอกว่าถ้าเกิดว่าคุณมีมือ สาม ใบหรือว่ามากกว่า คุณจะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบเออแล้วเมื่อคุณทำแบบนั้นเนี่ยในตอนช่วง end phase ของ turn เนี่ยเนาะคุณจะต้องทำการ discard การ์ดทั้งมือคุณครับ มันก็เข้าเงื่อนไขของตัว Magical Explosion พอดี ส่วนทางด้าน Life Equalizer เนี่ยใบนี้มันก็จะมีเงื่อนไขที่ยากขึ้นมาหน่อย ก็คือทั้งสองฝั่งเนี่ยจะต้องมีพลังชีวิตต่างกัน แปดพัน ถึงจะเปิดใบนี้ได้อะเนาะอืมแต่ว่ามันก็มีการ์ดที่คอยช่วยให้เงื่อนไขตัวเนี่ยมันติดได้ง่ายขึ้นอยู่ อย่างตัว Wall of Revealing Light หรือว่าตัว Chicken Game หรือว่าตัว Upstart Goblin เนี่ยเนาะซึ่งไอ้พวกเนี่ยมันสามารถปรับตัว Life Point ของทั้งสองฝั่งน่ะให้มันห่างกันต่างกันได้อ่าอย่างตัว Wall of Revealing Light เนี่ยมันก็เป็นกับดักต่อเนื่องที่บอกว่า คุณสามารถ activate ตัวมันด้วยการจ่าย Life Point หลักพัน กี่พันก็ได้ เอ่อแล้ว monster ของฝั่งตรงข้ามที่เขา control อยู่นะ จะไม่สามารถโจมตีได้ถ้าเกิดว่าตัว monster ตัวนั้นน่ะมีพลังโจมตีต่ำกว่า หรือว่าเท่ากับไอ้จำนวนที่คุณจ่ายไปอะเนาะอืมอย่างเช่น คุณจ่ายไป เจ็ดพัน แบบเนี้ยเอ่อ monster ของฝั่งตรงข้ามที่พลังโจมตี เจ็ดพัน หรือว่าน้อยกว่า ก็จะไม่สามารถโจมตีใส่คุณได้แบบเนี้ยครับเอ่อแต่ว่าไอ้ part อันเนี้ยไม่ได้สำคัญขนาดนั้น ที่สำคัญคือตรงนี้เอ่อที่มันทำให้เงื่อนไขของ Life Equalizer เนี่ยมันติดง่ายขึ้นอะเนาะก็คือ combo กับตัว Upstart Goblin เอ่อที่จั่วหนึ่งแล้วก็บวกพลังชีวิตของฝั่งตรงข้ามขึ้นไป พันเอ่อเป็น เก้าพัน นะครับของฝั่งตรงข้ามเนาะแล้วก็ฝั่งคุณเนี่ยจ่าย Life Point ไป เจ็ดพันเอ่อจนเหลือพันเดียว มันก็สามารถเปิดตัว Life Equalizer ได้แล้ว อีกใบที่ช่วยได้ก็คือ Chicken Game ที่แบบสามารถจ่าย Life Point พัน ในตอนช่วง Main Phase ของคุณเนี่ยเนาะแล้วเลือกว่าจั่วการ์ดหนึ่งใบ หรือว่าทำลายใบนี้ หรือว่าให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยได้พลังชีวิตเพิ่มขึ้น พัน แบบเนี้ยครับ อืมนั่นแหละ ไอ้พวกเนี่ยช่วยได้ให้ Life Equalizer มันติดได้ง่ายขึ้น ก็เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันครับ ซึ่งผมจะเปิดคลิป YouTube ให้ดูเลยนะ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยมาจากช่องคุณอุซบแปดพัน ที่เขาอัพไว้เมื่อ เก้า ปีที่แล้ว เออก็มาดูกันว่า deck มันเป็นลักษณะแบบไหนอะไรยังไง มี Dark World Dealing ด้วยเนาะ อืม เล่น Dark World Dealing จั่วหนึ่งทิ้งหนึ่งไป Upstart Goblin ด้วย Magical Mallet Magical Royal Library เนาะเออแล้วก็เล่น spell ไปเยอะๆ แล้วก็จั่วจน deck ตัวเองเกือบหมดแบบเนี้ยครับ อืม ปั๊มจำนวน spell ในสุสานไปด้วย มันจะคล้ายกับไอ้ตัว deck Exodia น่ะ อืม ที่เล่น spell เยอะๆ จั่วเยอะๆ เพื่อหา win con หาอะไรแบบเนี้ยเนาะ ครับ แล้วผมก็อยากให้สังเกตตัว Life Point พลังชีวิตของทั้งสองฝั่งให้ดีๆด้วย มันจะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเลย อืม จากการที่เล่นพวกไอ้ Chicken Game กับไอ้ Upstart Goblin เนี่ยเนาะ อืม ฝั่งตรงข้ามก็หนึ่งหมื่นหนึ่งแล้วเอ่อฝั่งอันเนี้ยก็สามพันเนาะ Bamboo Sword ก็จั่วจั่วจั่วมา อ่า deck หมดแล้ว ทีนี้ก็ผลของ Into the Void ครับทำงาน มันก็จะ discard ทั้งมือทิ้งเนาะ แล้วก็หมอบตัวไอ้ Life Equalizer กับไอ้ Magical Explosion ไปครับ อืม ทีเนี้ย เดี๋ยวข้ามไปตอนเขาเปิดแล้วแล้วกัน อืม เขาเปิดตัว Life Equalizer ตรงนี้เนาะ อืม เปิดปั๊บ Life Point ของอีกฝั่งน่ะ เออ มันจะกลายเป็น สามพัน เท่ากับฝั่งเนี้ยครับ แล้วก็ค่อยเปิดไอ้ตัวอันนี้ตาม ไอ้ Magical Explosion เดี๋ยวขอย้อนหน่อยว่าเขายิงเท่าไหร่ เปิด Magical Explosion ตรงจุดนี้เนาะ เขาก็จะยิงประมาณกี่พันวะ ห้าพันสี่ เนาะ ยิง ห้าพันสี่ ครับ อืม ก็ค่อนข้างแรง อืม มันก็ประมาณนี้กับตัวไอ้ใบ burn สองใบนี้ครับ อ่า คลิปนี้ก็มีเท่านี้ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ